Pentatonic Flat Five Lick นะครับอ่าจะเป็นลูกที่พี่ป๊อปใช้บ่อยมากในแต่ละเพลงนะครับ ก็คือลูกนี้นะฮะ ช่องที่ สิบสอง ดีด up นะฮะ ดีดขึ้น แล้วก็ช่องที่ สิบห้า ดีดขึ้น แล้วก็ pull off มาช่องที่ สิบสอง แล้วก็ดีดลงนะครับที่ช่องที่ สิบห้า สาย สาม ตอนนี้อันนี้ลูกเนี่ยคือ flat five เนี่ย เล่นในเพลงสู้ก็มีนะครับเพลงนี้อ่าแล้วเพลงก่อนจะสายก็มีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการของมันก็คือเราจะดีดขึ้นเนี่ย เราจะปล่อยมือให้เบานะ อย่าไปดีดอย่างเงี้ยฮะอย่าไปดีดอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ เวลาดีดลูกเนี้ยเราจะปาดเหมือนเรา sweep อะ เนี่ย พอถึงตรงนี้แล้วเราผ่อนผ่อนมือออกแล้วก็ดีดลง นะให้มันลงมาถึงสายหนึ่งเพื่อที่จะดีดขึ้น หาเหลี่ยมดีๆนะครับ หาเหลี่ยมจังหวะที่เราดีดขึ้นดีๆมันจะไม่ต้านนะฮะ เนี่ย ถ้ามือเราผ่อนคลายมากพอเนี่ย pick มันจะลู่ไปตามสายแล้วมันจะมีเสียง แบบนี้ฮะนะฮะ เราเล่นเราใจเย็นหน่อย ให้โน้ตมันชัด คือถ้ามันจะเพราะเนี่ยเสียงบอร์ดมันก็จะได้ยินเสียงของ pick เนี่ยชัดเจนนะ พอไอเสียงตัวเนี้ยมันคือหัวโน้ต พอมันผสมกับโน้ตเนี่ย มันจะกลายเป็นโน้ตที่มีทั้งหัวโน้ต body แล้วก็ sustain เราฝึกเราก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับ เราเปลี่ยนคีย์ก็ได้ A minor E minor B minor F sharp minor D minor อะไรประมาณนี้ครับ คือมันจะเล่นเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าเราย้ายตำแหน่งคีย์เพื่อที่เวลาที่เราจะไปใช้งานใน backing track มันจะได้ใช้งานได้ครับผม และนี่คือลูกฝึก Flat Five Pentatonic ครับผม ลองฝึกกันดูนะครับ ใครที่สนใจติดต่อเรียนกับผมสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้ที่ Puyguitar ครับผม สวัสดีครับ